สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันกับครูหนูแดงสุขสมบูรณ์พันกว้างนะคะ ในหัวข้อเรื่องแสงและทัศนอุปกรณ์นะคะ อันแรกเป็นการเคลื่อนที่และอัตราเร็วของแสง แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ และยังเป็นคลื่นตามขวางอีกด้วย อัตราเร็วของแสงมีค่าเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที ซึ่งในหนึ่งปีแสง แสงเคลื่อนที่ได้ระยะทางประมาณ เก้าจุดห้า ล้านล้านกิโลเมตรนั่นเอง ในเรื่องของแสงและทัศนอุปกรณ์ จะมีสมบัติของแสงเพียงแค่สองประการคือ การสะท้อนและการหักเห ส่วนการแทรกสอดและการเลี้ยวเบนจะอยู่ในบทของแสงเชิงกายภาพ เรามาดูในเรื่องของการสะท้อนของแสงกันนะคะ ในเรื่องของการสะท้อนก็จะเป็นกรณีของกระจกนะคะ กระจกอันแรกจะเป็นกระจกเงาราบ ซึ่งกระจกเงาราบ ภาพที่จะเกิดขึ้นจากกระจกเงาราบ เกิดจากรังสีสองรังสี ที่ลากจากวัตถุแล้วไปตกกระทบกับกระจก และสะท้อนไปตัดกันแล้วก็เกิดภาพเกิดขึ้น ซึ่งกรณีของกระจกเงาราบภาพที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นหลังกระจก ระยะภาพที่ได้จะมีค่าเท่ากับระยะของวัตถุ และขนาดของภาพที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากันกับขนาดของวัตถุนั่นเอง การมองเห็นตัวเองในกระจก จะมองเห็นตัวเองในกระจกได้ทั้งตัวเมื่อ หนึ่ง แสงจากส่วนบนสุดของศีรษะ ตกกระทบกันกับกระจกแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตา สอง แสงจากเท้าตกกระทบกับกระจกแล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตา เราสามารถหากรณีที่ใช้กระจกน้อยที่สุดที่สามารถมองเห็นตัวเองได้ทั้งตัว จากความสูงส่วนด้วยสองนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีส่วนที่เราเอากระจกไปวางไว้สูงจากพื้นเท่าไหร่นะคะ เราสามารถหาได้จากเท้าถึงตาส่วนสอง และต้องการวางต่ำกว่าศีรษะเท่าไหร่นะคะ เราสามารถหาได้จากศีรษะถึงตาส่วนสองนั่นเอง ต่อมาเป็นกรณีของกระจกโค้ง จะมีสองแบบคือ กระจกเว้าและกระจกนูน อันแรกเป็นกระจกเว้านะคะ การเขียนภาพการสะท้อนของรังสี ก็จะมีอยู่รังสีอยู่สองเส้นนะคะ เส้นแรกนะคะ ให้เราวาดจากวัตถุขนานกันกับแกน ตกกระทบกันกับกระจก แล้วก็สะท้อนผ่านจุดโฟกัส ส่วนรังสีเส้นที่สองนะคะ ให้เราลากจากวัตถุผ่านจุดศูนย์กลางนั่นเองนะคะ เมื่อเราเอาวัตถุไปวางไว้ตำแหน่งต่างๆ จะได้ภาพที่ตำแหน่งต่างกันออกไป และขนาดต่างกันด้วยนะคะ ลักษณะของภาพ ภาพจริงจะเกิดหน้ากระจก หัวกลับ ส่วนภาพเสมือนจะเกิดอยู่ข้างหลังกระจก มีลักษณะเป็นหัวตั้ง กรณีของกระจกเว้าที่จะได้ภาพเสมือนจะเป็นกรณีที่เราเอาวัตถุไปวางไว้ตำแหน่งที่ระยะน้อยกว่าจุดโฟกัสนั่นเอง จะมีเพียงกรณีนี้กรณีเดียวนะคะ ที่เราจะได้ภาพเสมือน ต่อมากระจกนูนนะคะ มีสองลักษณะคือ เอาวัตถุวางไว้ที่ระยะอนันต์ จะได้ภาพเสมือนเป็นจุดอยู่หลังกระจก กรณีที่สองนะคะ วัตถุวางไว้ณตำแหน่งระยะต่างๆนะคะ ภาพที่ได้จะมีลักษณะภาพเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง อยู่ข้างหลังกระจกแล้วก็ขนาดเล็กกว่าวัตถุนั่นเอง ต่อมาเป็นกรณีการหักเห จะเป็นกรณีของเลน เลนก็จะมีอยู่สองประเภทคือ เลนเว้ากับเลนนูน อันแรกนะคะเป็นเลนเว้า การเขียนภาพการหักเหของรังสีก็จะมีรังสีอยู่สองเส้นเช่นเดียวกัน รังสีเส้นแรกนะคะ ให้เราลากจากวัตถุขนานกันกับแกน ตกกระทบกันกับเลน แล้วก็หักเหผ่านจุดโฟกัส ส่วนรังสีเส้นที่สองให้เราลากจากวัตถุแล้วก็ผ่านจุด โอ นั่นเองนะคะ ซึ่งกรณีของเลนเว้านี้นะคะ จะเกิดขึ้นสองกรณี เลนเว้าก็จะทำหน้าที่กระจายแสง กรณีแรกนะคะ วัตถุอยู่ที่ระยะอนันต์ ภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือน มีลักษณะเป็นจุดอยู่ข้างหน้าเลน แล้วก็เกิดที่จุดโฟกัส ส่วนกรณีที่สอง วัตถุอยู่ที่ระยะต่างๆนะคะ ลักษณะภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุ แล้วก็อยู่ข้างหน้าเลนนั่นเอง ต่อมาเป็นกรณีของเลนนูนนะคะ เลนนูนจะทำหน้าที่รวมแสง เราเอาวัตถุไปวางไว้ที่ระยะต่างๆนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพจริง แล้วก็อยู่ข้างหลังเลนที่ระยะต่างๆด้วย เช่นเดียวกันกับกรณีของกระจกเว้านะคะ แต่จะได้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เป็นกรณีที่เราเอาวัตถุไปวางไว้ณตำแหน่งน้อยกว่าจุดโฟกัสนะคะ ตัวนี้จะได้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แล้วก็เกิดอยู่ข้างหน้าเลนนั่นเอง ต่อมานะคะ เป็นกรณีสมการการคำนวณกระจกโค้งแล้วก็เลนนะคะ สมการแรกนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งส่วน f เท่ากับ หนึ่งส่วน s บวก หนึ่งส่วน s prime โดย f ก็คือความยาวโฟกัสนะคะ s ก็คือระยะของวัตถุ ส่วน s prime ก็คือระยะของภาพ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เราคำนวณหากรณีของกำลังขยายนะคะ เราสามารถหาได้จาก m เท่ากับ s prime ส่วนด้วย s บวก y prime ส่วนด้วย y ซึ่ง y prime นั่นก็คือขนาดของภาพ ส่วน y ก็คือขนาดของวัตถุนะคะ หรือเราสามารถหาได้จากอีกสมการนะคะ นั่นก็คือ m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f นะคะ หรือถ้าเป็นกรณีที่เรารู้ระยะของภาพนะคะ เราก็สามารถหากำลังขยายได้เช่นเดียวกัน จาก m เท่ากับ s prime ลบ f ส่วนด้วย f นั่นเองนะคะ โดยกรณีเครื่องหมายบวกลบนี้นะคะ เรามีตัวกำหนดนะคะ ถ้า s prime นะคะเป็นบวกนะคะ จะเป็นกรณีของภาพจริง ถ้า s prime ของเราเป็นลบนะคะ ตัวนี้จะเป็นกรณีของภาพเสมือน ส่วนความยาวโฟกัสนะคะ ถ้ากัดเป็นกรณีของกระจกเว้าแล้วก็เลนนูนนะคะ ความยาวโฟกัสจะเป็นบวก ถ้าเป็นกรณีของกระจกนูนกับเลนเว้านะคะ ความยาวจะเป็นลบ ส่วนกำลังขยายนะคะ ถ้าเราได้ภาพจริงนะคะ กำลังขยายจะเป็นบวก ถ้าเราได้ภาพเสมือนกำลังขยายจะเป็นลบนั่นเองนะคะ ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วนะคะ กำลังขยายมีค่าเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าขนาดของภาพจะมีค่าเท่ากับขนาดของวัตถุ ถ้ากำลังขยายมีค่ามากกว่าหนึ่ง ขนาดของภาพที่ได้จะมีขนาดใหญ่กว่าขนาดของวัตถุนั่นเอง แต่ถ้ากำลังขยายของเราที่คำนวณออกมาแล้วมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง แสดงว่าขนาดของภาพจะมีค่าเล็กกว่าขนาดของวัตถุนั่นเอง ต่อมาจะเป็นกรณีดัชนีการหักเห เราก็จะใช้สมการ ไซน์เซตาหนึ่งส่วนด้วยไซน์เซตาสองเท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองเท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเท่ากับ n สองส่วน n หนึ่งหรือเราสามารถหาได้จาก n เท่ากับ c ส่วน v ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดย n ก็คือค่าดัชนีการหักเหนั่นเอง ซึ่งกรณีการหักเหพวกนี้ก็จะใช้กรณีคล้ายๆกันกับกรณีของเรื่องคลื่นกล ต่อมานะคะเป็นกรณีปรากฏการณ์ลึกจริงลึกปรากฏนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เรามองเห็นวัตถุอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง เราสามารถหาได้จากสมการลึกจริงส่วนด้วยลึกปรากฏเท่ากับดัชนีการหักเหตำแหน่งที่วัตถุอยู่ส่วนด้วยดัชนีการหักเหตำแหน่งที่ตาเราอยู่นั่นเอง หัวข้อต่อมานะคะเป็นกรณีตาและการมองเห็น สายตาของคนปกติจะมองเห็นได้ระยะใกล้สุดอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร และไกลสุดอยู่ที่ระยะอนันต์ ถ้าคนสายตายาว ถ้าเอาวัตถุวางอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร จะมองไม่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นจึงต้องใช้เลนส์นูน เพื่อนำวัตถุซึ่งอยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ไปสร้างเป็นภาพเสมือน ตรงจุดใกล้สุดที่เขาสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนคนสายตาสั้นนะคะ ถ้าเอาวัตถุไปวางไว้ที่ระยะไกลๆนะคะ เขาจะมองไม่ชัดเจน ดังนั้นต้องใช้เลนส์เว้า เพื่อนำวัตถุซึ่งอยู่ระยะไกลๆ มาสร้างเป็นภาพเสมือน ตรงจุดไกลสุดที่เขาสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนั่นเอง ต่อมาเป็นกรณีการผสมแสงสีแล้วก็สารสีนะคะ แสงสีนะคะ ถ้าเป็นกรณีการผสมแสงสี แสงสีก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแสงสีปฐมภูมิกับแสงสีทุติยภูมิ อันแรกนะคะ แสงสีปฐมภูมิจะประกอบไปด้วยแสงสีแดง แสงสีเขียว แล้วก็แสงสีน้ำเงินนะคะ เมื่อฉายสามแสงสีนี้รวมกันจะได้แสงสีขาว ส่วนแสงสีทุติยภูมินะคะ เกิดจากเอาแสงสีปฐมภูมิสองแสงสีรวมกันก็จะได้แสงสีทุติยภูมินะคะ อย่างเช่นกรณีที่เราเอาแสงสีแดงรวมกันกับแสงสีเขียวจะได้แสงสีทุติยภูมิที่เป็นแสงสีเหลือง หรือเอาแสงสีแดงรวมกันกับแสงสีน้ำเงินจะได้แสงสีทุติยภูมิเป็นแสงสีม่วงแดง หรือเราจะเอาแสงสีน้ำเงินรวมกันกับแสงสีเขียวก็จะได้แสงสีน้ำเงินเขียวนะคะ ถ้าเราเอาแสงสีทุติยภูมิทั้งสามแสงสีก็จะมีแสงสีม่วงแดง แสงสีน้ำเงินเขียว แล้วก็แสงสีเหลืองมารวมกันก็จะได้เป็นแสงสีขาวเช่นเดียวกัน ส่วนกรณีการผสมสารสีนะคะ การผสมสารสีก็จะมีสารสีอยู่สองประเภทเช่นเดียวกัน ก็คือสารสีปฐมภูมิกับสารสีทุติยภูมิ ถ้าเป็นสารสีปฐมภูมิก็จะเป็นสารสีที่ไม่สามารถสร้างขึ้นจากการผสมสารสีต่างๆได้นะคะ ก็จะมีสารสีเหลือง สารสีม่วงแดง แล้วก็สารสีน้ำเงินเขียวนะคะ ถ้าเอาสารสีปฐมภูมิทั้งสามสารสีนี้มารวมกันจะได้สารสีดำ แต่ถ้าเราเอาสารสีทุติยภูมินะคะ ถ้าเราเอาสารสีทุติยภูมิ ทั้งสารสีแดง สารสีเขียว แล้วก็สารสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้มารวมกันก็จะได้สารสีดำเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ ข้อแรกนะคะ ภาพที่เกิดจากกระจกเงาราบจะมีลักษณะเป็นอย่างไร กรณีของกระจกเงาราบนะคะ ภาพที่ได้จะเกิดอยู่ข้างหลังกระจกนะคะ กระจกเงาราบนะคะกำลังขยายของภาพจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ซึ่งขนาดของภาพกับขนาดของวัตถุจะมีขนาดที่เท่ากัน แล้วก็ระยะของภาพกับระยะของวัตถุก็จะมีค่าเท่ากันด้วย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่นั่นเอง ต่อมาข้อที่สองนะคะ กระจกเว้ามีความยาวโฟกัสอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร จะต้องวางวัตถุบนแกนของกระจกห่างจากกระจกกี่เซนติเมตร จึงจะทำให้เกิดภาพหัวตั้งที่มีขนาดเป็นสี่เท่าของขนาดวัตถุ จากโจทย์นะคะ เขาให้ความยาวโฟกัสมานั่นก็คือ F เท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ให้ขนาดของภาพมาเป็นสี่เท่า ซึ่งขนาดของภาพที่ได้นะคะ เป็นภาพหัวตั้ง ภาพหัวตั้งนั่นก็คือภาพเสมือนนั่นเอง ดังนั้นกำลังขยายก็เลยเป็นลบนะคะ เราก็เลยได้ m เท่ากับลบสี่ แล้วก็เขาถามหาระยะของวัตถุนะคะ จะต้องเอาวัตถุไปวางไว้ห่างจากกระจกเท่าไหร่นะคะ กรณีนี้ จากสมการนะคะ จาก m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f นะคะ แทนค่าเข้าสู่สมการก็จะได้ ลบสี่เท่ากับ สี่สิบ ส่วนด้วย s ลบสี่สิบ นะคะ ย้าย s ลบสี่สิบ ไปฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็จะได้ ลบสี่คูณกันกับ s ลบสี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ คูณลบสี่เข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้ ลบสี่ s บวก หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากับ สี่สิบ นะคะย้าย หนึ่งร้อยหกสิบ ไปฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็จะได้ ลบสี่ s เท่ากับ สี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะเหลือลบ s เท่ากับลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนสี่ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ระยะของวัตถุที่เราเอาไปวางห่างจากกระจกจะต้องห่างจากกระจกอยู่ที่ระยะ สามสิบ เซนติเมตรนั่นเอง ต่อมาข้อที่สามนะคะ แสงชนิดหนึ่งมีความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ความเร็วเป็น สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที ซึ่งตัวนี้เคลื่อนที่ในอากาศ และเมื่อยิงแสงทะลุผ่านไปในของเหลวชนิดหนึ่ง ปรากฏว่าความยาวคลื่นเปลี่ยนไป สามร้อย นาโนเมตร ความเร็วแสงในของเหลวชนิดนี้มีค่ากี่เมตรต่อวินาทีนะคะ กรณีนี้แสงเคลื่อนที่ในตัวกลางที่เป็นอากาศนะคะ ความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบ นาโนเมตร แล้วก็ค่า V ที่เคลื่อนที่ในอากาศก็คือ วี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีนะคะ แล้วทีนี้ถามหาว่า ค่าอัตราเร็วในของเหลวนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ความยาวคลื่นที่เคลื่อนที่ในของเหลว มีค่าเท่ากับ สามร้อย นาโนเมตร จากสมการนะคะ นั่นก็คือแลมด้าหนึ่งส่วนด้วยแลมด้าสองเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะคะ แทนค่าเข้าสู่สมการก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สิบ กำลังลบเก้า ส่วนด้วย สามร้อย คูณ สิบ กำลังลบเก้า เท่ากับ สาม คูณ สิบ กำลังแปด ส่วนด้วย วี สอง นะคะ เราก็จะได้ สี่สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบ เท่ากับ สาม คูณ สิบ กำลังแปด ส่วนด้วย วี สอง วี สอง ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สาม คูณ สิบ กำลังแปด คูณด้วย สามสิบ ส่วนด้วย สี่สิบห้า ดังนั้นอัตราเร็วของคลื่นแสงที่เคลื่อนที่ในของเหลวนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สิบ กำลังแปด เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่นะคะ เมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมาก สู่ตัวกลางที่มีความหนาแน่นกว่าจะเกิดการหักเหเป็นอย่างไร กอไก่นะคะ มุมตกกระทบมีขนาดใหญ่กว่ามุมหักเห ขอไข่ มุมหักเหมีขนาดใหญ่กว่ามุมตกกระทบ คอควายนะคะ มุมตกกระทบมีขนาดเท่ากับมุมหักเห ส่วนข้ององู ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นมุมตกกระทบหรือมุมหักเหที่มุมใดจะมีขนาดใหญ่กว่ากัน กรณีของข้อสี่นี้นะคะ เราจะตอบข้อขอไข่นะคะ นั่นก็คือมุมหักเหมีขนาดใหญ่กว่ามุมตกกระทบนั่นเอง ต่อมาข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ วางวัตถุห่างจากเลน A เป็นระยะทาง สิบห้า เซนติเมตร ได้ภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุสี่เท่า เลน A ควรเป็นเลนชนิดใด แล้วก็มีความยาวโฟกัสเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ เขาให้กำลังขยายมานะคะ ซึ่งได้ภาพเสมือนกำลังขยายก็เลยติดลบ m ก็เลยมีค่าเท่ากับลบสี่ แล้วก็ระยะของวัตถุนะคะ วางห่างจากเลน สิบห้า เซนติเมตร S ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร หาชนิดของเลนแล้วก็ความยาวโฟกัสนั่นเอง จากสมการนะคะ จาก m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f นะคะ แทนค่าเข้าสู่สมการก็จะได้ลบสี่เท่ากับ f ส่วนด้วย สิบห้า ลบ f นะคะ ย้าย สิบห้า ลบ f ไปฝั่งตรงกันข้ามก็จะได้ลบสี่คูณด้วย สิบห้า ลบ f เท่ากับ f นะคะ แล้วเราคูณลบสี่เข้าไปในวงเล็บก็จะได้ลบหกสิบบวกด้วย สี่ f เท่ากับ f นะคะ แล้วก็ย้าย สี่ f ไปฝั่งตรงกันข้ามก็จะได้ลบหกสิบเท่ากับ f ลบด้วย สี่ f นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ลบหกสิบเท่ากับลบ สาม f นะคะ f ของเราก็เลยมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ความยาวโฟกัสเป็นบวกนะคะ ความยาวโฟกัสเป็นบวก แล้วมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นเลนที่อยู่ในข้อนี้นะคะ ก็เลยเป็นเลนนูนนั่นเอง สำหรับเนื้อหาในเรื่องของแสงและทัศนอุปกรณ์นะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ